สวัสดีครับชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน World The Vision Final Fantasy นะครับสำหรับวันนี้ก็ช่วงอะไรจะมาจะไปนะฮะพอดีมาช้านิดนึงฮะเพราะว่าวันนี้เลิกงานช้านะครับไม่ใช่เลิกงานช้าหรอกไม่ว่างมา <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับควรจะให้พักได้แล้วฮะอ๋อการแลนเวลนั่นเองฮะมาใบเดียวนะครับแล้วมาดูกันว่าจะมี 2,000 เพศการันตีไหมส่วนตัวผมถ้ามี 2,000 เพศการันตีผมกดนะครับเพราะว่าผมมีเพศเหลือเยอะแต่ถ้าเกิดให้กด10,000เพชรแล้วก็ลาก่อนบาย <laughs> สั้นๆนะโอเค raid boss อีกโอ้โห อะไรเนี่ย อะไรคือ raid boss revival อะไรกันนี่ High Difficulty Raid Boss Revival คืออะไรครับ เดี๋ยวมาดูซิ Multi Quest of High Difficulty Mid Bracket Boss Level and Brutal Difficulty Final Bracket Raid Boss Level อ๋อ คือมีหลายตัวงี้เหรอ เดี๋ยวดูซิ Revival Raid Medal by defeating previous Raid Boss โอเค UR Equipment Item โห ก็มี ช็อกโกแลตแฟนที่แพ้ปืนนะครับ แล้วก็แพ้ลมนะครับ แพ้ปืนลม ก็คือแพ้ลูเซียนนั่นเองตอนนั้น ไวท์มัดเมโลแพ้สแลชมืดนะครับ แล้วก็อีฟีด แพ้เมจิกน้ำนะครับ เบฮิมอสคิงแพ้ เพียสแสง เพียสแสง ตอนนั้นใช้อะไรสู้กันนะ <laughs> Raid boss are not challengeable in this event อ้าว คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงละกัน มีอะไรให้แลกบ้างล่ะ Exchangeable ทุกอย่างเหรอครับ อ๋อ แลกได้ทุกอย่าง หมายถึงว่า อ๋อ มันเป็นยังไงอ่ะ ไม่รู้ อ่านแล้วงง ตรงนี้มีโน้ตว่า Raid boss are not challengeable in this event อ้าว คืออะไร คือไม่ challenge ไม่ได้ แล้วคืออะไร อันนี้ อันนี้ ผมอ่านก่อน อันนี้ก็ไม่มีอะไร นอกจาก ของที่จะให้แลก แล้วตรงนี้คืออะไร ไหนอ่านอีกสิ นี่ Reissue Raid Boss on Multi Quest of High Difficulty Mid Bracket Raid Boss Level แล้วก็ Brutal Difficulty คือ Final Bracket Raid Boss เอา อ๋อ ถ้าตามนี้ก็คือ ก็น่าจะเป็น เก่งขึ้นตาม ช่วงนะครับ ก็คือเหมือน level up ก็คือเปลี่ยนตัวมั้ง ถ้าเป็นอย่างถ้าให้ผมเดานะ แต่ถ้าเกิดใครเล่น JP มาเล่าให้ฟังมากแล้วกัน อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่ายังไง ก็คือ UI Equipment ทุกอันจะมีกลับมาให้แลกนะครับ ลองดูแล้วกัน อันนี้นะครับ โอเค Weekly Campaign นะครับ โอ้ มีทั้ง raid boss ทั้งไอ้นั้นเหรอ จะไหวไหมเนี่ยชีวิต โอเค การแรดเวลนะครับ ทั้งหมด 25 shard นะ ใช่ไหม 10 5 5 5 10 15 25 shard นะครับ แจก Energy ด้วย Energy เยอะดีครับ อันนี้ดี ถือว่าดีครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการ์ดแรดเวลกัน แปลว่าแรดเวลได้ปลดด้วยเปล่า น่าจะได้นะ ถ้าน้ำแข็งนะครับ บวก AGI นะครับ บวก AGI นะครับ แล้วก็บวก Acquire AP Up นะครับ เป็นการ์ดที่ดีของธาตุน้ำแข็งครับ อย่างที่บอกครับ ตอนนี้ธาตุน้ำแข็งคือของพร้อมมาก ตัวพร้อมมากเลยนะฮะ สำหรับคนที่ เล่นธาตุน้ำแข็งอยู่แล้วนี่ผมว่า ทีมคุณก็หนึ่งเป็นทีมที่แข็งมากนะ หนึ่งคือเรามานั่งดูกัน กิลกาเมส เฟเวีย อะไรนะ แล้วก็ อารอน ใช่ไหม แบเลต ใช่ไหม แลสเวล ใช่ไหม เวลลิก เนี่ย เอาแค่ตัว slash อย่างเดียวอ่ะ คือทีมครบมากเลยนะฮะ แล้ว สำหรับ healer ก็ยังใช้เป็นเฟเวียได้อยู่มั้งนะ เพราะว่ามีทั้ง full life ด้วยเนาะ แล้วก็ Limit Bistro นะครับ Ice Type Unit นะครับ บวก Attack นะครับ สำหรับ Laswell ก็คือ Luck Up กับ Defense Piercing Rate Up นะครับ ก็นี่น่าจะเป็น ทำ บิวเป็นน้ำแข็งหลบละมั้ง ประมาณนี้นะฮะ โอเค การ์ดนี้นะครับ ก็ไม่ limited นะครับ ปกตินะ โอเค ก็จะมี Challenge นะครับ แน่นอนว่า Laswell ก็จะได้ EX นะครับ อันนี้ผมก็อาจจะปลดนะครับ เพราะว่าการปลด Laswell EX นี่จะทำให้ ทีม Slash น้ำแข็งครบทีมขึ้นมานะครับ แต่ว่าอย่างว่านะครับ ก็ การ์ดอาจจะ ไม่ไหวเหมือนกัน แต่เดี๋ยวลองดูครับ จริงๆการ์ดน้ำแข็งเล่นได้เยอะครับ มีชิวาอีกนะ สายหลบก็ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่ โอเค สำหรับของอะไรที่จะมาทีนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนี่ย เรามาดู vision card ธาตุน้ำแข็งกันสิ นี่นะครับ การ์ดเวลิกนะครับ โอเค บวกเฉพาะเวลิกก็จริงตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นฮะ เพราะว่าอันนี้ อ๋อ ไม่ใช่อันนี้สิ อันนี้บวก luck up 15 นะครับ แล้วก็บวก slash attack 35 Ice Spirit บวก 8 แล้วนะครับ ยังบวก pierce attack rate ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือถือว่าดีอยู่นะครับ สำหรับการนี้นะครับ แล้วก็น้ำแข็งอีกนะครับ ก็คือ ไหนนะ ชิวาใช่ไหม ชิวาไหนดูชิวา ชิวาก็จะบวก Critical Evade กับ Evade นะครับ Ice Attack Rate นะครับ เป็นแล้วก็ยังมี เดี๋ยวการแรดเวลที่จะมาเนาะ อันนี้เป็นน้ำมั้งอันนี้ water เดี๋ยวนะมันมีอะไรอีก เดี๋ยวนะผมจำได้ว่ามีหลายใบ อ๋อแล้วก็มีเฟเรียนะครับ บวก Attack บวก Magic Rate นะครับ แล้วก็ยังมี อะไรอีกนะ โอดินนะครับ นี่นะครับ unit Area Attack Rate Man Eater นะครับ Accuracy นะครับ แล้วก็ยังมี การ์ดมังกรน้ำแข็งอีก เยอะเนาะ ไร้กาจเหลือเกิน นี่ครับ เป็น Ice Attack Up อีกนะครับนะบวก Magic นะครับ คือ เยอะจริง ไม่อิงนิยาย การ์ด MR ก็มีนะครับ Ice Attack Up ก็ได้นะครับ Area Ice Attack Rate นะครับบวก Ice Attack Up ส่วนตัวอีกนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ถ้าน้ำแข็งนี่ของเยอะจริงๆฮะ ผมต้องยอมรับข้อนี้เลยฮะ อ่ะ ไป ประมาณนั้นแหละฮะ <laughs> สำหรับใครที่มีแรดเวลอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูแรดเวล EX กันด้วยครับ ในคลิปนี้นะครับ ไหนวะ อ่ะ สายดู stream ครับผมหน้าเมื่อกี้มีแต่เว็บสตรีมมิ่งเต็มไปหมด เดี๋ยวรีวิวแรดเวลนิดนึงฮะ แรดเวล EX ไหนนะ ไหน นี่ อ่ะ โอเค เรามาดู skill T EX กันนะครับ EX อ่ะ skill ที่ได้ buff เพิ่มขึ้นมามีอะไรบ้างนะครับ มีอันนี้ เฮ้ใช่หรือเปล่า มี Purple Lightning Flash นะครับ โอเค เป็นนี่ ลด Ice Resist ให้ศัตรูนะครับ 3 turn นะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 210 นะครับ อ๋อ ก็คือลดอยู่แล้ว แต่ว่า ตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ range ดีขึ้นนะครับ อันถัดไปนะครับ อันนี้คืออะไร Strengthen Bushin Kai อันนี้ Bushin Kai อะไรนี่ล่ะ Tranquil of Nothingness อ๋อ อันนี้มาจาก skill เขียวนะครับ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ต้องอันนี้นะครับ ลด damage 100% 1 turn นะครับ ก็ อัปเกรดแล้วเป็นยังไง ใช้ได้3ครั้ง เอิม <laughs> จริงไหมนี่ <laughs> โอเค โอเค แล้ว skill ที่เลเวล120นะครับ ก็จะ Inflict by 50% นะครับ ตีติดตาบอด 3 turn นะครับ แล้วก็พลังโจมตี 165 เป็น skill AOE นะครับ โอเค เก่งขึ้นแหละครับ เก่งขึ้นแหละครับ แต่ก็ ไม่ได้หวือหวาขึ้นมากสักเท่าไหร่นักนะครับ ในความคิดผมนะ แต่ก็ถือว่าเก่งขึ้นนะครับ ไอ้ skill เนี้ย ผมรู้สึกว่าการที่ทำให้ใช้ได้มากขึ้น 1 ครั้งนี่อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เพราะว่าAI อาจจะไม่ได้มีเวลา buff ตัวเองมากขนาดนั้นหรือเปล่า ต้องลองเล่นดูนะครับ ที่เลเวล 120 แต่โอเค ถ้ารวมจากการ์ดใหม่ แล้วก็รวมจากอาวุธอะไรที่ดีถือว่าเป็นอีกหนึ่ง unit ที่เก่งนะครับ แรดเวล นะครับ โอเค EX นะครับ โอเค สำหรับเราก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ไม่จั่วอะไรเพิ่มนะครับ จั่วแค่นี้แหละครับผม <laughs> อันนี้มันสะสมไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องจั่วไล่ไปทุกวันนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะสะสมมาจั่วทีเดียวอยู่ แต่ว่า โอเค ไม่ได้ก็คือไม่ได้ เอ้ย ผมได้ vision card หลายวันมากเลยฮะ แต่ว่าผมไม่ได้ใบใหม่สักทีครับ ก็จะได้วนๆอยู่แค่แบบไอโอดินอะไรอย่างเงี้ยฮะ <laughs> ได้การ์ดเก่ามาเลยฮะ โบเหลือง โอเค ไม่แถม หรือว่าจะแถมในสีทองทองบ้าง แถมหน่อยดิ โอ้โห คูลี่ อยากได้การ์ดมอนเลนนะครับ ตอนนี้เอาไปเล่นทีมไฟ ผมยังไม่ได้สักทีเลยฮะ มาคนเดียว มอนทำไมนายมาคนเดียว <laughs> นายพาเลนมาด้วย เศร้าเลย <laughs> โอเคครับ สำหรับอะไรจะมาจะไปก็มีแค่เท่านี้นะฮะ กับ unit ผมเอาสักหน่อย เผื่อได้แบเรตแถมมา ตัวไหนฮะ <laughs> นี่ ได้แถมก็เอาครับ แต่จะปั้นหรือไม่ปั้นค่อยว่ากัน <laughs> เปลือง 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 เปลืองเพศไม่เอาแล้ว <laughs> โอเคครับ เท่านี้แหละฮะ เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน